เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักลงทุน Cardano ที่เสียเงินมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท เป็นบทเรียนราคาแพงที่สำคัญสำหรับทุกๆ นักลงทุนในโลก Cryptocurrency จากการเกี่ยวข้องกับการลงทุนใน ADA ที่มีการเคลื่อนไหวไม่ได้มานานถึง ห้า ปีกลับมาทำธุรกรรมอีกครั้งแต่กลายเป็นวันที่เขาต้องจดจำไปพร้อมกับความเจ็บปวดที่ต้องสูญเงินกว่า หก ล้านดอลลาร์จากการแลกเปลี่ยนเหรียญเพียงครั้งเดียวเป็นความเสี่ยงที่ไม่ควรพลาดในการลงทุนในโลก Cryptocurrency เมื่อมีข้อมูลจากบล็อกเชนที่รายงานโดย ZachXBT เผยให้เห็นรายละเอียดของธุรกรรมที่น่าสลดใจนี้ ซึ่งเจ้าของกระเป๋าเงินได้แลกเปลี่ยน ADA จำนวนมหาศาล สิบสี่จุดสี่ ล้านเหรียญ ซึ่งมีมูลค่า หกจุดเก้า ล้านดอลลาร์ไปเป็น USDA ซึ่งเป็น Stablecoin ของ Cardano ที่เปิดตัวโดย Anzens แต่เขากลับได้รับ USDA มาเพียง แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน USDA เท่านั้น ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่มาจากสภาพคล่องต่ำใน liquidity pool สำหรับการซื้อขายทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า price impact หรือการที่ราคาพุ่งสูงขึ้นหรือลดลงอย่างรุนแรงชั่วคราวในระหว่างการทำธุรกรรม การสูญเสียครั้งใหญ่นี้เกิดขึ้นเนื่องจากสภาพคล่องต่ำใน liquidity pool สำหรับการซื้อขายทำให้เกิดการเคลื่อนไหวราคาอย่างรุนแรง และส่งผลให้ผู้ใช้งานได้รับอัตราแลกเปลี่ยนที่ขาดทุนอย่างมหาศาลกลุ่มสภาพคล่อง pool ของ USDA มีสภาพคล่องไม่เพียงพอที่จะรองรับการแลกเปลี่ยน ADA จำนวน สิบสี่จุดสี่ ล้านเหรียญทำให้ระบบ Automated Market Maker A M ปรับราคาอย่างรุนแรงส่งผลให้ได้รับอัตราแลกเปลี่ยนที่แย่มาก นักลงทุนรายนี้ที่เพียงแค่ได้รับ USDA จำนวน แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น ซึ่งหมายความว่าเขาได้ขาดทุนไปมากกว่า หก ล้านดอลลาร์ทำให้เป็นความเสี่ยงที่ไม่ควรพลาดในการลงทุนในโลก Cryptocurrency ที่มีการซื้อขายสินทรัพย์คริปโตจำนวนมากใน pool ที่มีสภาพคล่องไม่เพียงพอทำให้ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีก็อาจทำให้เงินที่สะสมมา ห้า ปีหายไปในพริบตาได้จริงๆเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนราคาแพงที่ชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงในการลงทุนในโลก Cryptocurrency ที่ควรมีการศึกษาและความรู้ที่เพียงพอเพื่อป้องกันการเสี่ยงที่ไม่ควรเกิดขึ้นทำให้เงินที่สะสมมาเสียไปอย่างไม่คาดคิด คำถามที่อาจเกิดขึ้นคือทำไมเราต้องศึกษาและควรเตรียมตัวในการลงทุนในโลก Cryptocurrency ทำไมเราต้องรู้ถึงความเสี่ยงในการลงทุนในโลกนี้ การศึกษาและความรู้ที่เพียงพอจะช่วยป้องกันการเสี่ยงในการลงทุนในโลก Cryptocurrency ได้อย่างไรที่สำคัญคือการเตรียมตัวและศึกษาเพื่อป้องกันการเสี่ยงในการลงทุนในโลก Cryptocurrency จะช่วยให้เราได้รับผลตอบแทนอย่างที่คาดหวังและปลอดภัยมากขึ้น